ขึ้นบอกว่า แถวนั้นเนาะแถวนั้นผมเนาะมีปลาเกือบตายบนลำ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับแล้วก็กราบสวัสดี
นาย เขาเรียกว่าอาจารย์เขาเลี้ยงปลาเนี่ย
พี่ๆน้าๆที่ชอบและรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับ ลูกผู้ไทยครับนะครับ อยู่ในช่องไทภู Channel นะครับ วันนี้ก็มา ออกหมายตกปลานะครับ เป็นหมายอ่างเก็บน้ำธรรมชาตินะครับ เป็นหมายอ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ หมายนี้ก็มากับ น้าๆอีก2ท่านนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น บรรยากาศหมายครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วง
ดาวเป็นละไม่
ท้ายๆของ
แล้ว
อ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ
ก็
วันนี้ก็มากับ
ตกทอดไปแทน นั้นทอดไปแทน
พี่อีทนะครับ
ฟ้า
แนะนำมาครับหมายนี้ครับ แล้วก็ น้าอานนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับว่าวันนี้จะ
ยังไงนะ
มีแต้มมีผลงานให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับ ของนานาท่านก็ ลงไปเป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับผม
น้อย
บ่ ตก
ของผมก็ เตรียมเหยื่อเรียบร้อยครับมานะครับ ขอเบ็ดวันนี้ผมก็ใช้เป็น 0.8 เหมือนเดิมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมา เตรียมเบ็ดลงเหยื่อกันเลยครับผม
มันอยู่สูงมันซักเล็บมันว่าห้องพื้นที่แน่ทางนี้มันจะต้องไปซักไว้แต่เพิ่ง มันจะไกลโคตรลงมา
เหมือนเหยื่อเด็ดนะใส่กันไม่ได้ผู้เดียวเขาบอก
โอ้ยกันเบิดแล้วพี่
แกนต่อสู้เย้
บอนี่บอพี่
กินมากง่ายมาก โอ้โหตกทะเล
โอ้โห คุ้มเลย
โอ้ยทุ่มดึงขึ้นมาลูกมันบ่เหลือแล้วทางมันบึกทรงเนี่ย
คือสิเบาอยู่ดอกบ่
ถุงผม แต่กี้มันวิทย์ป่าหญ้ามันลงไปร้านมันตอนนั้นมันคือกระถางแล้วก็อีก
ว้าปวดดอก เม็ดอีหลีสิเหงื่อ
ท้ายก็ท้าย
ปวดดอกเม็ดยังบ่แล้วอยู่ได้ละ
โคตรว่ะพี่โคตรว่ะ
หมดแล้ว
ผมบอกพี่แล้ว
เป็นน้ำเหงื่อมันน่ะวะ
กลิ่นเหม็นมันบ่รอดของคุณเนาะ
มันบ่ได้เหม็นเราอย่างก็ดี นะครับ ลงเบ็ดยังบ่แล้วอยู่เอาเลย
เรียบร้อยครับนะครับ ลงเบ็ดยังไม่เสร็จเลยครับ หลอดเหี่ยวแล้วครับวันนี้ครับผม โอ้แบบนี้
เดี๋ยว นะ
โคตรว่า
มาแล้วครับนะครับแต้มแรกครับตะเพียนไซส์สวยๆครับผม มีแต่รุ่นนี้บ่พี่ปลาตะเพียน
ไม่มาเอานี่ก็ได้เขาเอาลงเลย แบบเจ๊งคนลายอยู่ยังเป็นป่าไม้ก็ดี
ลูกไปลูก สูตรคันนอนเนี่ยคนนอนเบิดนะนอนคันได้สูตรกินดี นอนคันเลยเอานอนก็นอน เดี๋ยวหยิบนึงนี่ก็จะถึง ถ้าสูตรของสูตรลงจะหยิบใกล้นี้
แรกเขาเก็บ รวย เงินแจกค่า เป็นราคา เขาแจกที่เป็นราคาเลยเขาคน เรียนเนื้อ
เรายักษ์สีสองเรา เราบ่มีหมู่เราก็เลยบ่ค่อยมาก็มีหมู่เด้อมาตรงนี้
โอเคครับมานะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้
บ่มีหมู่เราเลยบ่มา
ลงเหยื่อไปเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ก็ต้อง
ผ่านไป 1 ชั่วโมงครับลงเหยื่อ
ลุ้นกันไปยาวๆนะครับว่าจะ มีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะครับ
ผมจะลงให้ทุกคัน
หลังจากที่ผมลงไป ยังไม่หมดนะครับก็ได้มาครับ
โอ้โห เม็ดเลย
เป็นปลาตะเพียนไซส์สวยๆครับ1แต้มครับผม
ตื่นได้
โอเคครับมานะครับเดี๋ยวไงก็ต้อง
ควายลง
ลุ้นกันตัวต่อไปครับผม
ที่มันไม่ได้เหตุดีนะ เอาป้าหญ้านี่นะมา
โอเคครับมานะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาก็ ผ่านไปเกือบจะเข้า3ชั่วโมงแล้วครับปลาวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบครับ เดี๋ยวไงผมก็จะเปลี่ยนเหยื่อเป็นอีกสักหนึ่งไม้นะครับ เดี๋ยวก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ถ้าเงียบผมก็จะได้กลับบ้านนะครับ วันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไงก็มาเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันครับผม
วางไว้ แผนที่วางไว้เยอะเลย ยอดน้ำสั่งโบ้ไอ้สวงนี่ แล้วสุดท้ายก็เนาะ
มันตีได้เท่านั้นนะมันถึงนะมันมีแต่หินมีแต่ตอ
มือใหม่เขาจะมาแก้มือเขาพอดี
ก็ ต้องเรือชาติมันอยู่ตรงไหนมา ทำงานแล้วมัน เปลี่ยนใช่แล้วคือจะฮ้อนไว้ไปใช่แล้วก็วิ่ง
โอเคครับมานะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ เปลี่ยนเหยื่อไปเป็นที่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็ต้อง ลุ้นกันดูอีกสัก 1-2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเงียบผมก็ จะได้กลับบ้านแล้วครับแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็ต้อง
สองคิดคนแรกเลยเหรอ
เป็นฝรั่ง
ลุ้นกันดูอีกสักหน่อยครับผม
ฝรั่งเขาเริ่มเขาเลย ชิ้นนั้นเลย
โอ้ยเป็นพิษแล้วสายที่อยู่ในสายมัน คนปะเที่ยว
ละปีใหม่ละ
โอเคครับบริเนี้ย
ปีใหม่ให้มันลงให้น้ำมันลงอีกหน่อย
มันจะมาเทคเยอะเลยยาก
โอเคครับมานะครับแต่ตอนนี้นะครับ เวลาก็ได้ผ่านไปอีกแล้ว2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงบ่ายๆนะครับ สำหรับในหมายนี้วันนี้นะครับ ผมก็จะได้กลับบ้านแล้วครับนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มา เก็บเบ็ดกลับบ้านกันเลยครับผม
มันก็
เจ้าก็ปิดคลิปเมื่อนะแม่
บ่ปิดบ่ลง
โอ้ บ่เฮ็ดอีก
หน้า
โอเคครับมานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ เก็บเบ็ดขึ้นมาเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปใน คลิปนี้นะครับ ผมก็มาตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะครับ ก็เริ่มเก็บเบ็ดกันแล้วครับ สำหรับในวันนี้ผมก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ สรุปวันนี้ก็มาตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะครับ ป่าก็ เข้ามากินแค่1แต้มนะครับ หลังจากนั้นก็ เงียบเลยครับแล้วนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงมานี่ก็ ไม่ดึงของใครเลยนะครับ ก็มีอีก 2-3 ท่านนะครับ มาเพิ่มนะครับ ก็ เงียบเหมือนกันครับผม นี่ก็เป็น หมายนี้นะครับ แต่นั้นก็มีนานาอีกหนึ่งท่านนะครับ ของนานาก็เงียบเหมือนกันครับผม ของนานาด้านนี้ก็ เงียบเหมือนกันครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศของ หมายอ่างเก็บน้ำห้วยหวดครับผม ในส่วนของหมายนี้ก็ จะหาเวลาว่างมาลงใหม่ครับมานะครับ โอเคครับนะครับ สรุปในวันนี้นะครับ ผมก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ สรุปวันนี้ก็ มาตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะครับ ก็ได้แค่1แต้มนะครับ วันนี้ก็ ไม่แห้วนะครับ แต่ว่า ปลาวันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบครับ หลังจากที่ลงเบ็ดไปได้ไม่นานก็ ลมค่อนข้างที่จะแรงเลยครับนะครับ โอเคครับสำหรับในหมายนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับใน คลิปนี้หมายนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ